โอเคครับ สวัสดีทุกท่านกันนะครับวันนี้ก็พบกับ คมทีวีเช่นเคย นะเข้า block launcher ไปนะ เป็นนั่นเราเข้า block block launcher โอเครอมาก่อนนะแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคครับ ก็ก็อะไรกันค้างกระตุกโอเคฮะ ก็วันนี้นะฮะ เราก็อยู่ใน Minecraft เอ่อ อะไรนะ ศูนย์จุดสิบสี่จุดศูนย์ อีกแล้วนะครับ ก็ กูอาจจะคิดว่ามันแปลกไปนะผมก็จะไปใส่ เอ่อ texture pack ลงไปแล้วก็ใส่ เอ่อเจ้า อะไรเอ่ย Windows สิบ ยู ไอ นะมันทำให้สมจริงเหมือน Minecraft ในคอมเลยนะ ในคอมเลยนะสตันเลยโอ้โหสุดยอด จิมจิมนะ เออ ลงก็ได้ลง mod minimap นะก็ผม คนอาจจะสงสัยนะว่า ทำไม มันลง mod ได้แล้วนะก็มันลง mod ได้แล้วนะปกติมันลง mod ไม่ได้ผมเอา block launcher มาจากพี่แบกี้ เบียกี้เกมส์เมอร์นะฮะ ก็ พี่เบียกี้เกมเมอร์ก็ให้ เอ่อ อะไรล่ะ ให้เจ้า block launcher มาไปดูได้นะ block launcher นะ ถ้าไม่อยากไปดูก็ ดูคลิปของผมแล้วผมจะ เขียน ผมจะเอาลิงก์ไว้ใต้ description ให้นะ โอเคฮะ เนี่ย mod minimap มันดีที่ว่ามัน รู้ด้วยว่า ระวายเท่าไหร่แล้วอะไรอย่างงี้มันจะได้รู้ว่า แต่ว่ามันยังมี bug นิดหน่อยนะที่เป็นเห็นป่ะฮะรูปกล่องอะฮะ bug นะ รูปกล่องนะ แต่มันสมจริงมากนะฮะ โอ้โหแต่มันเอาทำยากเหมือนกันนะเนี่ย สุดยอดจริงๆทำยากสุดๆชุดไม่อยู่ โอเค โอเคนะ โคตรทำยากเลยอะโอ้โห โอ้โหดูจาก minimap เลยไหมฮะ โอเคก็ยังหายก็ยัง bug อยู่ดีมันจะพูดว่าหาย bug แล้ว เห็นจาก minimap ไหมฮะ creeper อะไรเต็มไปหมดเลยนะฮะ โอเค ทำบ้าบออะไรเนี่ย โอเคนะฮะ ขุดเหมืองกันต่อนะฮะจนกว่าจะเช้านะฮะ รู้สึกว่าดีมันดีว่าที่ว่ามันเห็นไก่เห็นแกะ อะไรมากมายอุ้ยพังละ อืมล่ามอนดีไหมเนี่ย แต่ซอมบี้ก็เยอะนะเนี่ย โอเคไม่มีอะไรจะพูดอย่างแรง นะครับ
五十一日間その丘で日が落ちる空続けて見届けたら恋が叶う。
ขอ
する私に呆れを隠すこと夏は夏空を青く。
เอางี้ดีกว่า ทั้งหมดขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วมาเจอกันใน part หน้านะ ก็ถือว่า part นี้เป็นการรีวิวด้วยนะฮะ